เมฆที่ลอยอยู่บนฟากฟ้า ก็ไม่ต่างอะไรกับกายดี้ที่ลอยอยู่ในใจคุณ <coughs> โทษทีสนตีนติดคอ เอาละฮะก็กลับมาพบกับไก่ดีดีดีเพิ่มเติมคือความสวยน่ารักสะบึมกิ้มสยิวกิ้วกันอีกแล้วนะฮะ นี่เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะ ก็หลังจากที่แพ้ ศึกชิงแมน EP 2 ไปนะฮะ ไก่ที่ก็กลับมาอีกครั้งตามคำที่เรียกร้องกันนะฮะ คงหลายๆคนอาจจะงงกันทีนะฮะว่าไก่ดี้ทำไมถึงเปลี่ยนลุคการแต่งตัวใหม่นะฮะ คือชุดนี้เรียกว่าน้องผึ้งน้อยนะฮะของไก่ดี้นะฮะ คือที่ไก่ดี้เลือกชุดนี้นะฮะเพราะว่าไก่ดี้เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะฮะ ทำไมถึงเป็นชุดนี้นะฮะ ดูให้ดีค่ะ ตรงเง่าดากเอ้ยตรงตูดไก่ดี้นะฮะ ดูให้ดีค่ะ มันจะมีแหนม เอ้ยไม่ใช่มีแหนมป้าเหรอ มันจะมีหนามนะฮะ อยู่ตรงตูดไก่ดี้ค่ะ เพื่อป้องกันผู้ชายค่ะมาเข้าข้างหลังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมาเยอะมากๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบายเจมส์ทัน หรือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการเวลาก็โดนเจ๊ไก่ดี้เนี่ย ซัดมาแล้วทุกคนนะฮะ โอเค วันนี้ไก่ดี้นะฮะจะมาสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะฮะ เกี่ยวกับ ด่านอะไรก็ตาม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะคือด่านอะไร โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็มาอยู่กับไก่ดี้ดีดีเพิ่มเติมคือความสวยน่ารักสมุนกึ้มสยิวกิ้วในด่านกิ้งก่านะฮะ โอเค กิ้งก่า easy นะฮะ วันนี้เจ๊จะมาโชว์วิธีการเข้าวงในแล้วก็การมุดที่ถูกต้องนะฮะ ว่าเราจะมุดยังไงไม่ให้ โดนกิ้งก่านะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็รอประตูเปิดนะฮะ เราต้องรออย่างเดียวค่ะ รออยู่ไม่ไปไหน อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือเอาผิดทางค่ะ โอ้โห คนสวยเซ็งค่ะ โอเค นะฮะ เราก็ต้องไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราต้องระวังให้ดีนะฮะ ตอนนี้เก็บโดนชนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงกายดี้จะไม่สตรองแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราก็เก็บไปก่อนค่ะตรงนี้ค่ะ เราต้องระวังพวกนี้เก็บนะฮะให้ดี ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปเก็บค่ะ มันอันตรายเกินไปนะฮะ นี่เก็บเกตค่ะ แดดค่ะ โอเคค่ะ แดดไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราเก็บอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ พอเราเต็มเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ อย่าชนไกดี้สิคะ มันไม่ดีนะฮะ โอเค เราเก็บตรงนี้เลยค่ะ เราได้ยินเสียงเกตค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ไกดี้จะไม่ชนแต่หนุ่มๆ ไกดี้จะไม่ชนหนุ่มๆนะฮะ ไกดี้จะชนแต่นางชะนีค่ะ หนุ่มๆ โอ๊ยขอโทษหนุ่มๆ โอเค นางชะนีค่ะ เห็นแล้วค่ะหนึ่งคนค่ะ ชนค่ะ ชนค่ะ ชน ชนค่ะ ชน ชน เฮ้ย ชน ชน ชนสิ ทำไมมันไม่ ไอ้นางชะนีคนนี้เนี่ย โอ๊ย ทำไมมันชนไม่เข้าฮะ โอ๊ย ไม่ชนแล้ว โอเคนะ เราไปกันต่อนะฮะ เฮ้ยแกอย่ากระตุกอย่ากระตุกค่ะตอนนี้นะฮะเราต้องเก็บไปก่อนค่ะโอเคแล้วกูทำไงต่อเข้ามุมก่อนนะฮะเข้ามุมในไปก่อนนะฮะตอนนี้ค่ะนางชะนีค่ะเราต้องเหยียบหัวมันนะฮะโอเคเราต้องระวังให้ดีนะเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวค่ะ โอ้โหนางชะนีคนนี้หัวแข็งจริงเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าหนุ่มๆเราน่ารักนะอย่าชนเรา เรามาดีนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราต้องรอก่อนนะฮะรอให้เขาเฮ้ยอย่าย้อนกลับมาเอาหายไปไหนเอ้ยโอ้โหยังรอดได้ค่ะโอ้โหมันช่างเป็นปาฏิหาริย์อะไรอย่างนี้นะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะตอนนี้มีคนจะเก็บตามเรามาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีนะฮะโอเคเราไปกันต่อนะฮะโอเคนางชะนีหลบไปนะฮะคนสวยไกดี้มาแล้วค่ะเจ๊ไกดี้จะสอนวิธีการหลบกิ้งก่าให้ดูนะฮะโอเคหนึ่งที สองทีตามด้วยเกตค่ะโอเคค่ะไกดี้ได้เกตแล้วนะฮะ ตั้งนางชะนีก็ยังไม่เกตค่ะนางชะนีตัวนี้นี่ก็สุดยอดมากๆถือว่าเล่นเก่งมากๆเลยนะฮะโอเคค่ะเราชนเขาไม่ได้เลยค่ะเขาน่าจะใส่เซตเกตนะฮะแต่ก็ไม่ถนามือไก่ดี้หรอกค่ะเพราะไก่ดี้จะโชว์ที่หนึ่งให้ดูนะฮะ โอเคค่ะตอนนี้น้องบิ๊กโบนะฮะบิ๊กโบเป็นอะไรที่โอ้โหล่ำมากๆเลยอ่ะโอ้โหเลือดกำเดาจะไหลอ่ะโอเค โอ้โหบิ๊กโบนี่โอ้โหกระเด็นไปอ่ะน้องเอ้ยเดี๋ยว ไกดี้จะไม่ชนหนุ่มๆนะฮะไกดี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะแต่หนุ่มๆก็อย่ามาชนไกดี้แล้วกันนะฮะเพราะไกดี้ก็ต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยนะฮะตอนนี้ก็เก็บไปเลยค่ะนางชะนีนางชะนีอย่าดันอย่าดันโอเคฮะ นางชะนีอยู่ไหนฮะเราจะชนบิ๊กโบค่ะเพราะเราไม่ชอบนะฮะเพราะเขาเป็นคนที่อ้วนมากๆค่ะโอเคแต่ก็อ้วนก็น่ารักนะฮะน่าชนมากๆน่าเข้าวงในน่าเข้าวงในมากๆแต่ไกดี้จะโชว์การเข้าที่หนึ่งนะฮะแต่ว่านางชะนีคนนั้นมันเข้าไปแล้วค่ะมันเข้าไปแล้วไม่ค่ะไกดี้จะต้องที่หนึ่งค่ะไกดี้จะต้องที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเป็นของไกดี้โอ้โห คลิปนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าครบ5นาทีหรือยังแต่ก็น่าจะครบแล้วล่ะนะฮะ ก็โอเคนะฮะก็เอาทริคของไกดี้ไปใช้ได้นะฮะโอเคนะ ก็โอเคเนาะ บ๊ายบายก็สำหรับถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าไกดี้พูดอะไรที่มันไม่ดีผิดพลาดประการใดไกดี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะโอเควันนี้ไกดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ